ครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับมาดูข้อที่18นะครับ18มีนา60 6คะแนน ขออภัยจำนวนจริงนะ real number real number <laughs> A เป็นเซตคำตอบของสมการตัวนี้นะครับแล้วก็ B เป็นเซตคำตอบของสมการตัวนี้นะฮะ แล้ว A intersect B เนี่ยเป็น subset ของ ช่วงไหนข้อใดนะไปหา A intersect B มาแล้วก็บอกว่าเป็น subset ในช่วงใดแสดงว่าที่เราหาได้ต้องเป็นอยู่ในของมันนะอยู่ในของมันอยู่ข้างในของมันนะฮะโอเคนะ แต่ซ้อนได้นะครับ มาลอง B ก่อนแล้วกันนะมันตัวเล็กหาสั้นดีนะครับหาสั้นดี B นะครับ x ลบ3นะครับเวลาเจอ absolute น้อยกว่า แสดงว่าไงเอ่ย น้อยกว่าตัวเดิมมากกว่าตัวติดลบนะฮะอยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิมนะฮะ อันนั้นเป็นตัวมากกว่าตัวเดิมน้อยกว่าตัวติดลบเนาะ อันนี้อยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิมนะฮะก็เป็น แอปไม่ต้องละ x ลบ3นะครับ อยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิมนะฮะเครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับ เอาบวก3ต่อบวก3ตลอด บวก3ตลอดนะฮะก็ได้กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย3บวก2เป็น1นะฮะเพราะงั้น x เราก็เลยมีค่าเป็น2บวก3เป็น5นะครับเรียบร้อย สุดยอดสุดยอดนี่คือค่าของ b ค่าของ b นั่นเองจบนะครับ เสร็จแล้ว สีน้ำเงินเป็นตัวแทนค่า a นะครับเป็นตัวแทนค่าของ a ซึ่ง เราสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะฮะโดยการย้ายค่าไปหมดนะครับแล้วก็ให้เหลือ absolute ตัวเดียวนะเหลือ absolute เพียงตัวเดียวเพื่อถอดมันออกมานะครับเสร็จเลยเนาะ ลองดูนะครับย้ายมันออกมาตรงนี้แล้วกัน ก็เป็น f x ลบ3นะครับ มากกว่า พื้นที่น้อยไปข้างล่างแล้วกัน นะฮะก็ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย f x นะครับลบ3 9นะฮะเป็นบวก9ใช่ไหม นี่ก่อนนะ เป็นลบ x กำลัง2นะครับบวก9นะครับส่วน2นะฮะซึ่งการเจอแอปมากกว่านะฮะ คือมากกว่าตัวเดิมน้อยกว่าตัวติดลบนะครับมากกว่าตัวเดิมน้อยกว่าตัวติดลบนะครับ มากเอา2ไปคูณก่อนเนาะนะฮะ ก็เป็น 2x ลบ3นะครับลบ6มากกว่าตัวเดิมนะครับก็ลบ กำลัง2บวก9นะครับ หรือนะฮะหรือ จริงๆใช้เครื่องหมายนี้ก็ได้นะหรือน้อยกว่าตัวติดลบนะครับ 2x ลบ6นะครับน้อยกว่าตัวติดลบก็เป็น เท่าไหร่ x กำลัง2นะครับลบ9เองนะครับน้อยกว่าตัวติดลบน้อยกว่าตัวติดลบ ฉลาด <laughs> ตัวติดลบนะครับโอเค ก็ย้ายตัวนี้มานะครับย้ายตัวนี้มาจำไว้ว่าไอ้เครื่องหมายเนี้ยนะฮะเครื่องหมายนี้ ใหม่สอนวิธีนี้ดีกว่า การย้ายมาจำไว้ว่ามันอ้าปากงับตัว x กำลัง2นะก็เป็น x กำลัง2นะครับบวกกับ 2x นะ9ลบ15เนาะนะฮะ อ้าปากไปฝั่ง x นะครับเท่ากับ0นะฮะเพราะงั้น x เดียวก็มีค่าเท่ากับบวก5กับลบ3มีค่ามากกว่า0นะครับ มีอืดๆนิดนึง <laughs> เอาไปพอดเส้นนิดนึงเอาไปพอดเส้นจำนวนนะครับ บวกลบบวกนะฮะมันจะไปแค่ฝั่งนี้นะฮะ ไปฝั่งนี้ซึ่งตัวเลขของมันก็คือเท่าไหร่บ้าง ก็เป็นลบ5กับ3นะครับ ฝั่งนี้นะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเขียนให้ใหม่ เดี๋ยวออกให้ เสร็จแล้วไงต่อ ลืมตัวนี้นะ มาดูของตัวนี้บ้างนะครับก็เป็นตัวอ้าปากอยู่ฝั่งนี้อีกแล้วนะฮะเป็น x กำลัง2นะครับ ลบ6ไปบวกก็เป็น3ใช่ไหมลบ 2x นะ เท่าไหร่เนี่ยลบ3นะครับ มีค่ามากกว่า0นะฮะเพราะงั้น x เดียวก็มีค่าเท่ากับ ลบ3นะครับกับบวก1เนาะ มีค่ามากกว่า0นะครับ มากกว่าอีกแล้ว เขียนง่ายๆเลยฝั่งนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ลบ1กับ3นะครับเราเอามา union กันเรามา union กันนะครับ เจอหรือเอามา union กันนะครับ เป็นสีอะไรเอ่ยสีนี้แล้วกันสีม่วงนะครับ union กันเป็นยังไงบ้าง ในตัวเลขที่เราหาได้มีลบ5นะครับ มีลบ1นะครับ แล้วก็มี3นั่นเองนะฮะ1นะครับไปฝั่งนี้นะฮะ5ก็ไปฝั่งนี้ union กันเราก็เอาหมดเลยนะครับเอาหมดเลย union เนาะ3กับ3ทั้ง2ตัวทั้ง A ทั้ง B นะครับเอ้ยไม่ใช่ทั้งกรณีแรกและกรณีที่2นะครับก็เอาหมดเลยเพราะงั้น x เราก็เลยอยู่ที่เท่าไหร่บ้างลบตี้นะฮะถึง1เอ้ยถึงลบ1นะครับลบ1ป่ะลบ1เนาะ ลบ1ป่ะวะลบ1โอเคถูกแล้ว <laughs> ยูเนียนกับ3ถึง ที่บวกนะครับ แล้วที่เราหาได้เมื่อกี้คือ1ถึง5นะครับ1ถึง5สีดำคือ1ถึง5เพื่อหาตัวนี้นะครับ1ถึง5อยู่ไหนเอ่ย1อยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าที่เราต้องการคืออยู่ช่วงนี้เพราะงั้นเราช่วงที่3นะครับ เราช่วงนี้นะเป็นช่วงเปิดนะ นะฮะเราช่วงนี้นะฮะ เราช่วงนี้ถึง5นั่นเองนะครับ เราช่วงนี้ถึง5นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือ5นะครับ เราแค่ช่วงนี้ เพราะงั้น ช่วงที่เราหาได้ A intersect B เนี่ยนะมันเป็น ตัวนี้นะ เป็นวงเล็บอย่างนี้แล้วกันเปิด3ถึง5นะครับซึ่ง3ถึง5อยู่ตรงไหนเอ่ย เปิด3ถึง5เปิด3ถึง5อยู่ใน subset ของอะไรอยู่ในนี้นะฮะถูกไหม เพราะงั้นเราก็ตอบเลยนะครับข้อ4นั่นเองนะง่ายไหมง่ายๆชิวๆใช่ไหมถูกต้องนะครับ ก็หาได้เป็น x เท่ากับเท่านี้นะครับแล้วก็ x เท่ากับตัวนี้กับตัวนี้เนาะนะฮะ ที่สำคัญก็มีแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็การหานะฮะตัวติดลบกับตัวเดิมอะไรเนี่ยนะฮะ น้อยกว่า อยู่ระหว่างตัวติดลบกับตัวเดิมนะฮะมากกว่าตัวเดิมน้อยกว่าตัวติดลบนะครับ เนาะแล้วก็อย่าลืมช่วยด้วยคำว่าหรือด้วยนะครับ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ข้อหน้านะครับสวัสดีครับขอให้โชคดีเนาะ